จารย์ ท่านสั่งให้ผมปฏิบัติ3ข้อเลยครับ จะเรียกว่าเป็นวิศวกรรมหรือเป็นนวัตกรรมอะไรท่านไปแปลเองก็แล้วกัน ต่อไปนี้ไปที่ไหน ให้มองทุกอย่างที่ฉันทำนะ นัยยะมีความหมายนะครับ เพราะพวกเราคนไทยนั้นชอบแค่เห็น แค่ดู คือไม่ได้ใช้ปัญญาประกอบหรอก ขอพูดตรงๆอย่างนั้น แค่เห็นว่ามันสวยหรือไม่สวย สบายตาหรือไม่สบายตา แต่ไม่เคยหาคำตอบ ถ้าท่านมองทุกอย่างแล้วพยายามหาคำตอบได้ก็เรียกว่ามองครับ ถ้าแค่เห็นแค่ดู ประโยชน์ไม่เกิด ต่อไปนี้ ฉันไปที่ไหนเธอตามไป มองทุกอย่างที่ฉันทำ พยายามแปลความหมายปัจจุบันให้ได้ จดทุกอย่างที่ฉันพูด วันนี้หลายท่านกำลังจดอยู่ มันจะได้เป็นบทเรียนบันทึกให้เด็กรุ่นหลังหรืออดีตการพอเวลามันผ่านไป มันจะได้ทิ้งบทเรียนไว้ข้างหลัง เนี่ยตรงเนี้ยแล้วผมถึงบอกว่าเป็นคนเดียวจดหมดเลย ตอนหลังจดไม่ไหว จะมีผมคนเดียวได้รับอนุญาตให้ถือเทปเล็กๆมีหลายภาพเลยไปค้นดูนะครับเดินกลับมา ประกอบด้วยเพราะบางทีลืมไปสำนักตักเยอะมาก และเมื่อเสด็จกลับมาผมต้องส่งที่ผมบันทึกท่านถวายท่านนะตรวจ การบ้าน ถ้าภายใน8 ชั่วโมง ไม่ถูกเรียก ผ่าน แสดงว่า จดไว้ครบถ้วนความหมายถูกต้อง แต่ว่าภายใน8 ชั่วโมงโดนเรียกตัว โอ้โดนดูอีกแล้วโอ้ดีแต่ขาดทุนคือกำไรครับ ขาดทุนคือกำไรพระองค์ท่านไม่ดี มันโกรธเกิดอะไรหรอกแต่ดูแบบอาจารย์ดูเด็กอะ